เข้ามาที่นี่แล้วเราจะรู้สึกถึงความรักเดิมทีเนี่ยตอนที่เราคิดกันว่าเราจะใช้คำในการที่จะเชิญชวนท่านผู้ชมอย่างไรนะคำหนึ่งที่เราสะดุดมากคือคำว่าอัครสถานประสานรักค่ะเพราะว่าอัครสถานก็หมายถึงความโอ่อ่าสง่างามนะคะของสถานที่อย่างเต็มภาคภูมินะคะประสานรัก ก็เป็นที่ที่ความรักจากทุกๆคนประสานกันไว้นะคะณพระราชอุทยานนะคะสวนสุนันทาซึ่งเดิมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังดุสิตอย่างที่บอกค่ะที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่ พิเศษ เพื่อที่จะทำให้ท่านมีความพิเศษนะคะแล้วก็ในวันพิเศษกับคนพิเศษเพื่อให้มีชีวิตที่พิเศษความรักที่สมบูรณ์ตลอดไป